โย นี่คือเสียงของปัญหา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการตอบปัญหากับ Vstarcam นะคะ เป็นรายการที่เราจะมาตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหากล้องวงจรปิด Vstarcam นั่นเองนะ ใครที่มีข้อสงสัยหรือปัญหาเกี่ยวกับการใช้กล้องวงจรปิด Vstarcam แค่คุณคอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ หรือคลิปไหนๆในช่อง YouTube ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบปัญหาใน อี พี ต่อต่อไปเนาะอ้าววันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกในการตอบปัญหา Vstarcam เนาะฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะ My Vstarcam Thailand อ่ะเข้ามาในโหมดจริงจังกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกที่หลายคนหรือหลายช่องทางเนี่ยทักมาถามแบบตาแตก ก็คือกล้องวงจรปิดเนี่ยดูย้อนหลังได้ไหมอะไรอย่างนี้นะอ่ะมาตอบเลยว่าได้นะคะ กล้องวงจรปิด Vstarcam เนี่ยสามารถบันทึกได้ในตัวเลยนะ ก็คือไม่ต้องไปซื้อเครื่องบันทึกแยก คือสามารถบันทึกได้ในตัวใส่เมมได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก ตัวเมมเต็มมันจะวนทบให้อัตโนมัตินะคะ หรือจะดูย้อนหลังผ่าน iCloud ก็ได้ แต่ iCloud เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนแบบนี้เลย เข้ามาที่แอป OCam ไปตรงข้างล่างนี้นะ แล้วก็คลิกไป ถ้าสมมติว่าอยากดูย้อนหลังผ่าน iCloud ก็สามารถเปิดใช้ได้เลยนะ อันนี้มายไม่ได้ อันนี้มายไม่ได้เปิดใช้นะ เพราะมันเสียรายเดือน แต่หลายคนแบบถ้าสมมติว่าสะดวกหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถซื้อได้ หรือสะดวกบันทึกผ่าน Memory Card ก็ทำได้เช่นเดียวกันเนาะ รองรับเมมสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก ไม่ว่าจะเป็นเมม Kingston หรือ Samsung ก็สามารถใช้ใช้ได้หมดเลย โอเค อ่ะ ต่อมานะคะ เป็นคำถามที่สอง ก็เป็นคำถามที่คนถามเข้ามากันเยอะมาก พอสมควร ตั้งให้บันทึกตลอดเวลายังไงครับ อ่ะ ก็คือเข้าไปที่กล้องใช่ไหมคุณลูกค้านะ เข้าไปที่กล้องเลย แล้วก็คลิก ตรงนี้ เข้าไปตรงนี้นะ แล้วเข้าไปที่ตรงตั้งค่าตรงมุมนี้ จากนั้นก็ไปตรงตั้งค่าการบันทึก ที เอฟ Card ค่ะ ไปที่โหมดบันทึกวิดีโอได้เลย ว่าเราจะต้องการให้บันทึกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือไม่บันทึกวิดีโอ บันทึกวิดีโอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กำหนดการบันทึกวิดีโอ หรือจะเป็นวิดีโอการตรวจจับความเคลื่อนไหว คือมีหมด สามารถตั้งค่าได้หมด จะไม่ว่าจะเป็นบันทึกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บันทึกแค่เฉพาะการมีเคลื่อนไหว หรือจะไม่บันทึกเลยก็ได้อะ ต่อไปเป็นคำถาม คำถามที่สามนะคะ รับติดตั้งด้วยไหม อ่ะ มาขอตอบก่อนว่า ทางบริษัทเรายังไม่มีการรับติดตั้งอย่างเป็นทางการนะ แต่ทางบริษัทเรามีดีลที่กับทางช่างช่างด้านนอกไว้นะคะ เพียงคุณลูกค้าทักมาทางเพจ inbox ใต้ล่างนี้เลย นะเข้ามาได้เลยเดี๋ยวมายจะแนะนำให้เองต่อมานะคะเป็นคำถามที่สี่ขอวิธีใช้แอป OCam หน่อยเดี๋ยวมายจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะใครที่เพิ่งเข้ามาหรือสงสัยอะไรก็คือคลิกเข้ามาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยละกัน อ่ะต่อมาเป็นคำถามที่ห้านะคะดึงวิดีโอออกจากกล้องได้อย่างไรกดลูกศรชี้ลงแล้วแต่ไม่รู้ว่าไฟล์ถูกเก็บไว้ที่ไหนอ่า คุณลูกค้าไม่ต้องตกใจไปเนาะเดี๋ยวมาจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดไฟล์จากแอป OCam ลงในในในไฟล์มือถือถูกปะถูกแหละอ่ะเดี๋ยวมาจะสอนนะคะรอติดตามใน อี พี หน้านะ ห้ามพลาดใน อี พี หน้าเดี๋ยวมาจะมาสอนวิธีการเซฟไฟล์วิดีโอลงโทรศัพท์มือถือเนาะอ่ะโอเคต่อมาเป็นคำถามที่หกนะคะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วเนาะกล้องวงจรปิด VStarcam เนี่ยกันน้ำกันฝุ่นในระดับไหนอ่ะมาขอแยกเป็นสองประเภทนะเป็นกล้องวงจรปิดนอกบ้าน ก็อย่าง ซี เอส หกสี่ ซี เอส หกหกสอง ซี เอส หกแปด เนี่ยน้องจะกันน้ำในระดับ ไอ พี หกสิบหก ค่ะ ในส่วนของกล้อง indoor หรือกล้องภายในเนี่ยจะไม่สามารถกันน้ำหรือกันฝุ่นได้เลยข้อควรระวังของกล้องวงจรปิดภายในบ้านนะคะคือห้ามเอาตัวน้องเนี่ยไปติดตั้งนอกอาคารเด็ดขาดจะทำให้ตัวบอร์ดของกล้องเนี่ยพังได้นะอ่ะต่อไปนะคะสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวอะไรกับกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยฝากช่วงตอบปัญหา Vstarcam อี พี หนึ่ง ไว้ด้วยนะคะแล้วเราจะมาเจอกันใน อี พี ต่อๆไปเนาะวันนี้มายขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ มาย Vstarcam